สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผมวันนี้วันพฤหัสที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนะครับผมอยู่ที่โกดังบางนานะ แซมจะพามาดูรถที่โกดังบางนากันนิดนึงว่าราคาล่าสุดตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ เท้าความก่อนเลยครับ ราคาล่าสุดออกมาแล้วเมื่อวันก่อนนะครับ ภายใน สิบ นาที ล็อกไปหมดแล้วครับสำหรับรถกลุ่มที่รอราคามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอัลติสกลุ่ม สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ สองจุดสี่ อี ปี สิบเก้า ที่ราคา สี่หกเก้า เนี่ย ไปหมดทั้งแผงเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มขายปลีกอย่างกลุ่มแซมกับกลุ่มขายฟรีดนะครับผมก็แย่งกันเลยนะครับ ภายใน สิบ นาทีหมดแล้วนะ ตอนนี้แซมจะมาโฟกัสกลุ่มในส่วนของตัวนี้ครับ ตัวนี่แบบเนี้ย โฟร์ wheel แบบนี้นะครับ โฟร์ wheel แบบเนี้ยจะเป็นกลุ่มปี สองพันยี่สิบ เกียร์ธรรมดาตัว สองจุดแปด จี นะครับผมที่ยังมีรถว่างอยู่นะครับผมรถเกรด A กลุ่ม โฟร์ wheel แบบเนี้ยจะราคาอยู่ที่ หกเก้าเก้า นะครับผมเกรด B อยู่ที่ หกแปดเก้า นะ ต่างกัน หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็กลุ่มตัว สองจุดสี่ E Plus นะครับผมปี ยี่สิบ ก็ยังว่างอยู่นะครับ จะเป็นลักษณะตัว E แบบนี้ อันนี้เป็นออโต้ขับ สอง ปี สองพันยี่สิบ นะครับผม รถเกรด A จะอยู่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม นี่นะ นี่จะเป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้แหละนะครับผม ลูกค้าถามมาว่าแล้วยังมีตัวยกสูง สี่ ประตูเกียร์ออโต้ปี สิบเก้า อีกไหม ใครหารถอยู่ที่ราคา สี่หกเก้า นะ ทักส่วนตัวส่วนตัวแซมมาได้เลยนะ เดี๋ยวแซมหารถให้ แซมว่าแซมหาได้นะ ที่เป็นแบบมีหลังคาแคลิบอยด้วยนะ ทักส่วนตัวมานะ ไม่แสนประมาณแสนสองทักส่วนตัวมาเลยนะ ศูนย์แปดหก สามห้าสี่ สามหกเก้าสอง เดี๋ยวแซมหารถให้นะครับผมแซมเดี๋ยวแซมจัดให้นะ ถ้าใครอยากได้ปี สิบเก้า นะครับผมราคา สี่หกเก้า นะ ทักมาได้เลยนะครับผมมาเดี๋ยวพาไปดู มาก่อนอื่นเลยนี่คันนี้แซมเพิ่งจองมาเมื่อวานนะ ลูกค้าจากจังหวัดชลบุรีซื้อเงินสดขอบพระคุณมากครับ เดี๋ยวแซมนำไปปรับสภาพนะ ลูกค้ารับรถเดือนหน้านะ ต้นเดือนหน้า เดี๋ยวแซมจัดให้นะ คันนี้ สองเจ็ดเก้า นะ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่มั่นใจในตัวของแซมนะครับ ที่ชลบุรีขอบคุณมากเลยนะครับผมมามาเริ่มคันที่แซมคัดมาให้ก่อนตัว E Plus นะครับผมคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะ สีบอลเงินนะครับผม รถสวยครับผม คันนี้รถเกรด A นะ นี่คัสซีสวย นี่เห็นไหมสวยนะครับ คันนี้ราคา ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะครับผมสำหรับคันนี้นะ ใครอยากได้รูปภาพคันนี้เพิ่มเติมโทรมานะ แซมถ่ายไว้แล้วนะ E plus นะครับผมนี่นะ แล้วก็จะมีตัวแคปออโต้มัน book อยู่แต่ไม่แน่ใจว่าจะหลุดจองไหมนะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับ คันนี้นะ ราคา สี่แสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้นะ สีขาวนะ ใครสนใจโทรมาหาแซมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวหาให้นะครับผม เนี่ยกลุ่มเนี่ยไปหมดแล้วเอาติดนะ แล้วก็มีเดี๋ยวแซมให้ดูคันหนึ่งคันนี้ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์อยู่ สองแสนห้าหมื่นสี่พัน กิโลเมตรนะครับ ราคา สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท หรือประมาณนี้แหละ สองแสนเจ็ดหมื่นหนึ่ง หรือ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี สิบเจ็ด นะครับ เลขไมล์ สองแสนห้าหมื่น นะครับผม แล้วก็เผื่อใครหา สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้ที่ราคาสบายกระเป๋าแซมมีแนะนำหนึ่งคันนะ คือคันนี้ครับผมนี่ หกไก่เด็ก เจ็ดเจ็ดหนึ่งหก คันนี้นะ คันนี้ เลขไมล์อยู่ สองแสน สองแสนสองหมื่น หรือไงนี่แหละ อ่าใช่ครับ เลขไมล์ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน นะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ อ่าโทษทีครับ ปี สิบหก ปี สองพันสิบหก นะ เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม นี่ดูบงดูเบาะก่อน เดี๋ยวให้ดูห้องเครื่องก่อนว่าเป็นไงบ้างนะ เป็นแบบมีแครี่บอยนะครับผม นี่ใช้ได้นะครับผม คันนี้ราคาอยู่ สามแสนสองหมื่น อ่าไม่ใช่ครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดนะครับ ยกสูงเกียร์ออโต้ ปี สิบหก นะ น่าสนใจมาก ใครอยากได้ออโต้ราคาสบายกระเป๋าราคาจับต้องได้แนะนำคันนี้นะ เดี๋ยวลองดูก่อน อึ๊บ อึ๊บ มา นั่น หัวน็อตสวยนะ นี่หัวน็อตสวยนะครับ สติกเกอร์มอกสวยนะครับ คานเคินก็สวยนะครับผม นี่นะ ไม่เงานะ นี่ นี่ โลโก้โตโยต้าอยู่นะครับผมสวยนะ นี่ คันนี้เลยนะครับ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับคันนี้นะ เลขไมล์ สองแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับผมได้กุญแจรีโมทหนึ่งชุดนะ ตามนี้นะครับผมปี สองพันสิบหก นะ ใครอยากได้รูปคันนี้โทรมานะ เดี๋ยวจัดส่งไปให้นะครับผมนี่ นี่นะ นี่ก็ลูกค้าแซมยกสูง สี่ ประตูออโต้นะครับ อีกครั้งครับแอบกระซิบนะ ใครอยากได้ยกสูงเกียร์ออโต้ มีหลังคาแบบนี้ปี สิบเก้า ที่ราคา สี่แสน หกหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนตัวหาแซมนะ เดี๋ยวแซมส่งให้นะ เดี๋ยวแซมหารถให้ไม่ต้องห่วง แซมมั่นใจว่าแซมหาให้ได้นะครับผม แล้วก็คันนี้ก็ลูกค้าแซมจองเหมือนกันครับ ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ สี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้นะ คันนี้มีแคลรี่บอยด้วย เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ เตรียมปรับสภาพนะครับผม มาเดี๋ยวเราไล่ดูทีละซอยเลยดีกว่านะครับ รถตู้ตอนนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบ รถเกรด A ราคาอยู่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น บาทนะครับผม แต่ถ้าเป็นเกรด B เกรด C ลงมาก็ราคา เก้าแสน กลางๆก็มีนะ ใครสนใจก็โทรมาได้นะครับผมสำหรับกลุ่มรถตู้นะ เดี๋ยวแซมจะมีทีมงานของแซมรับช่วงต่ออีกทีหนึ่งสำหรับกลุ่มรถตู้นะครับผมนะ แจ้งก่อนนะครับผม ตอนนี้จะมีตัวตู้มีเนียมรีโวหมูป่าตู้มีเนียมเข้ามาเพิ่มเติมนะ เป็นปี สองพันยี่สิบสอง เข้ามานะ ราคายังไม่มาอีกแล้ว เดี๋ยวพาไปดูก่อน เลขไมล์อยู่แสนกลางๆทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยเป็นกลุ่มแบบเนี้ย อ่ะไม่ใช่อันนี้หน้าหน้าเก่า อันนี้ติดจองแล้ว โทษทีครับ จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวพาไปดู ก่อนหน้านี้ปี สองพันยี่สิบ เข้ามาแล้วนะครับ ราคาอยู่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม แต่ถ้าเป็นปี ยี่สิบสอง ราคายังไม่ประกาศ รถเพิ่งเข้าเมื่อคืนเลยนะครับผม มีสีขาวด้วยครับ สำหรับหน้ายาวนะ สีขาว รถตู้ล็อตนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดาทั้งหมดนะครับผม เนี่ยหน้ายาวเกียร์ธรรมดาทั้งหมดเลยนะ ปี ยี่สิบ อย่างที่บอกรถเกรด A ก็ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสน หนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเก้าพัน ถ้าเกรด B ลงมาก็ เก้าแสน กลางๆนะครับ นี่ผ่านไปก่อนนะ ใครสนใจโทรมานะ เดี๋ยวทีมงานแซมจัดให้นะ นี่ที่แซมบอก หมูป่าปี ยี่สิบสอง เข้ามาใหม่นะครับผม ถ้ากลุ่มที่เข้ามาใหม่เนี่ย เลขทะเบียนจะขึ้นต้นด้วย อ่าไม่ให้ขึ้นต้นลง อ่า เป็นเลขสอง สอง สี่ พวกเนี้ยนี่คือปี ยี่สิบสอง นะครับเนี่ย ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง เลขไมล์แสนกลางทุกคัน ส่วนคันนี้ติดจองแล้วครับ เลขไมล์อยู่แสนเจ็ดหมื่นแปด ติดจองแล้วนะ คันนี้ติดจอง นี่ก็ติดจองแล้วแสนเจ็ด คันนี้ราคาสองเก้าเก้า ส่วนคันนี้ยังว่างอยู่ปี ยี่สิบ นะครับผมนะ คันนี้รถสวยนะ ใครสนใจ แอดไลน์แซมมานะ คันนี้รถสวย คันนี้รถสวยเลยบอกเลย แล้วนี่ปี ยี่สิบสอง ราคายังไม่มานะครับ คือหน้าตาก็เหมือนกันนะครับ เป็นตู้มีเนียม ตู้ทึบนะ ปี ยี่สิบสอง ราคายังไม่มานะครับผม เข้ามาประมาณ สิบ คันนะครับ ที่บางนา แล้วที่เทพารักษ์ที่แซมเห็นอยู่ สี่ คัน สี่ถึงห้า คันนะครับผม นี่นะ เอาให้ดูก่อน เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวแซมพาไปดูรถกลุ่มเนี่ยที่ปรับสภาพแล้วเป็นยังไงนะ เดี๋ยวท้ายคลิปพาไปดูอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวพาไปดูตัว E พัทก่อนดีกว่า เลขไมล์อะไรยังไงบ้างนะครับผม อันนี้ book ไปแล้ว book ไปแล้วนะครับผม สองห้าแปดสาม ติด book ไปแล้วนะครับผม นี่ อันนี้เป็น โฟร์ wheel นะครับ สองสองศูนย์หนึ่ง โฟร์ wheel คันนี้เลขไมล์อยู่ สองแสนหกหมื่น กิโลเมตรนะ คันนี้ยังว่างอยู่นะครับ ก็ราคาอยู่ หกแสน ประมาณ หกแสน กว่าๆ ถ้าเป็น โฟร์ wheel อย่างเกรดเท่านี้นะครับ ต่อมา สองสี่ศูนย์หก เดี๋ยวนะฮะ ปลด สองสี่ศูนย์หก คันนี้ติด book ไปแล้วหรือเปล่า อ่ะ สองสี่ศูนย์หก คันนี้เลขไมล์อยู่ หนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะ คันนี้ สองสามเก้าสอง คันนี้หาไม่เจอ เดี๋ยวนะ คันนี้หาไม่เจอ ไม่เป็นไรนะครับผม ต่อมา สองสี่สองศูนย์ นะครับ เลขไมล์แสนแปดนะครับ คันนี้นะ อันนี้ติดบุ๊กแล้วปี สิบเก้า แบบนี้คือติดหมดแล้วนะครับ ถ้าปี สิบเก้า แบบนี้คือติดแล้วนะครับผม สองสี่ศูนย์สี่ ก็เป็นตัว E พัทนะครับผม เดี๋ยวนะ เอ่อ คันนี้ติดบุ๊กแล้วครับผม สองสี่ศูนย์สี่ ติดบุ๊กแล้วนะครับ ติดบุ๊กแล้วเลขไมล์แสนแปดเช่นกันนะครับผม นะ ส่วนปี สิบเก้า อย่างที่บอกนะครับ ติดซะเป็นส่วนใหญ่ โฟร์ wheel ตอนนี้จะเหลืออยู่พอสมควรนะครับ โฟร์ wheel คันนี้น่าจะว่างอยู่นะครับ สองเก้าสองหนึ่งเก้าศูนย์ ดูก่อน คันนี้เลขไมล์อยู่แสน แสนห้าหมื่นหกพันนะ คันนี้ว่างอยู่ โฟร์ wheel คันนี้ว่างอยู่นะครับผม โฟร์ wheel คันนี้ว่างอยู่ ส่วนคันนี้ E Plus เลขไมล์อยู่แสนแปดหมื่นกิโลเมตรนะครับ E Plus คันนี้แสนแปดหมื่นถ้าอย่างเลขไมล์แสนแปดหมื่นเนี่ยก็ราคาอยู่หกแสนแปดหมื่นเก้าพันประมาณนี้ไม่เกินนะครับ อันนี้ติดบุ๊กแล้วแน่นอน สองห้าแปดสอง ติดบุ๊กแล้วนะครับ เดี๋ยวดูก่อน มีหมูป่า อ๋อมีหมูป่าอีกสี่คัน กลุ่มนี้ราคา สามแสน กลางๆนะครับ ปี สองพันยี่สิบ นะ เนี่ยสี่คันนี้ สามแสน กลางๆนะครับผม ส่วนใครหา ปี ยี่สิบ นะครับ อัลติสปี ยี่สิบ นะ คันนี้เลขไมล์อยู่ สามหมื่น นะครับผมอัลติสปี ยี่สิบ เบาะดำนะครับเลขไมล์ สามหมื่น แต่แซมแจ้งก่อนรถคันนี้มีตำหนินะครับแต่ว่าตำหนิตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวเรามาคุยกันนะเลขไมล์ สามหมื่น นะราคา สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมเดี๋ยวเรามาคุยกันใครสนใจนะ เลขไมล์ สามหมื่นสามพัน นะครับผมราคา สี่สี่เก้า ปี ยี่สิบ อัลติสนะครับ หนึ่งจุดหก จี นะ เดี๋ยวพาไปดู E Plus อีกคันหนึ่งที่แซมว่าเข้าตาแซมนะ อยู่ไหนเอ่ย ทะเบียน สองสี่หนึ่งสามเนี่ยแหละที่เข้าตาแซม แล้วก็ตอนนี้กลุ่มสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดารถ ติดจองไปแล้วทุกคันนะครับตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาก็ติดเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะฝั่ง ขายปลีก ขายรายย่อยอย่างแซมหรือว่าขายฟรีดนะครับที่ขายตัดออกช่องนั้นช่องนี้นะครับผม แคปออโต้ตอนนี้เดี๋ยวมีการทำราคาลงมาใหม่นะครับรอนิดนึงนะตอนนี้ราคาค่อนข้างตึงอยู่เดี๋ยวจะปรับลงมาเหลือราคา สี่แสน ต้นๆนะ ใครสนใจก็ add ไลน์แซมส่วนตัวไว้เลยนะเดี๋ยวหารถให้ นะครับ แคปแคป manual คันนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับเลขไมล์แสนหกแสนเจ็ด ปีสิบ ปีสิบเก้านะครับคันนี้นะปีสองพันสิบเก้า ตัว E นะครับผมราคา สามแสน กลางๆนะครับคันนี้แคป manual นะครับคันนี้นะมีแคลรี่บอย นะครับ สามคันนี้ก็เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับปีสองพันสิบเก้าจดปียี่สิบเลขไมล์ สองแสน กลางทุกคัน นะครับผม สีดำนะครับราคาอยู่ สี่แสน กว่าบาทถึง ห้าแสน ต้นๆนะสีดำเลขไมล์อยู่ สองแสน กลางทุกคันนะครับผม นี่คันนี้รถสวยเลยติดจองไปแล้วยินดีด้วยนะยินดีด้วยสี่ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาติดจองแล้ว นะครับผม ลูกค้าจะเข้ามาดูรถที่บางนาติดร่มติดหมวกติดแว่นกันแดด มาด้วยนะรถร้อนจริงๆนะครับผมอากาศตอนนี้นะ มามาดูคันนี้ที่แซมแนะนำนะครับสองสี่หนึ่งสามแคปหน้าจอไว้เลยนะ คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับผมกลุ่มไมล์น้อยนะที่แซมคัดไว้ ราคาห้าหกเก้าคันนี้รถสวยนะแซมถ่ายคลิปไว้แล้วใครอยากได้รูปภาพเพิ่มเติมทักมานะเบอร์เดิมเลย ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะ นี่ให้ดูอ่านะสวยอยู่นะครับ นี่คันนี้นะสองสี่หนึ่งสามนะ แซมคัดไว้สีบอลเงินกับสีขาวอย่างละคันนะ ตัวนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูเรื่อยๆนะครับผม สองหนึ่งเจ็ดหก คันนี้เลขไมล์อยู่นี่สองหนึ่งเจ็ดหกนะคันนี้เลขไมล์อยู่ สองแสนสี่หมื่นหกพัน นะสำหรับคันนี้นะว่างอยู่นะราคาไม่ถึง ห้ากลางแน่นอนนะครับเพราะเลขไมล์เยอะนะครับผม สองหนึ่งหกสี่ติดบุ๊กแล้วนะครับไมล์น้อยติดบุ๊กแล้ว นี่ ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็ขัดสปานะครับ มีรถของแซมอยู่คันหนึ่งนะครับเลขไมล์แสนสองลูกค้าจากสุพรรณบุรีเนี่ย กำลังล้างอยู่เดี๋ยวพาไปดู ว่าแซมคัดรถให้ลูกค้าเป็นยังไงบ้างคันนี้ลูกค้าออนไลน์มาเลยนะครับ แซมจัดให้เลยเนี่ยเหมือนเดิมครับไม่เหม็นอับนะเนี่ยฟอกเบาะลูกค้าแซมอยู่เนี่ย ลูกค้ารับรถวันจันทร์ เนี่ยเห็นไหมไม่เหม็นอับเนี่ยถอด แผงข้างที่เท้าแขนเนี่ยถอดมาเลย นี่ สองสามเก้าสองคันนี้เลขไมล์แสนสองตัว E plus นะครับห้าหกเก้านี่ นี่ ดู ดูคัด C อ่ะที่แซมคัดมา กิฟมากนะครับ มาดูกัน เห็นไหมมีการลื้อเลอะเนิ่น ไม่ต้องห่วงครับไม่เหม็นอับแน่นอนนะ ให้ดูนี่ เป็นแบบนี้เลย นะครับผมนี่นะ ตอนนี้รถจะเริ่มที่จะเข้าอีกทีจะเป็นต้นเดือนหน้าแล้วนะเป็นกลุ่มรถตู้นะส่วนกระบะกับอัลติสต้องลุ้นนะไม่รับปากเลย แต่แต่ก่อนแต่ถ้าเกิดใคร สนใจปีสิบเก้านะ โทรมานะครับผมหารถให้เดี๋ยวมีรถให้แน่นอน บินแบบมีแครี่บอยนะเนี่ยเป็นเป็นทรงแบบเนี้ย ไม่แสนต้นต้น สี่หกเก้าเนี่ยแบบนี้เลย ปีสิบเก้านะ เดี๋ยวหาให้แต่ไม่ใช่คันนี้นะไม่บอกด้วยว่าคันไหนส่วนตัวมานะครับผม เนี่ยกลุ่มอัลติสพวกนี้หน้าเก่าลูกค้าแซมหาอยู่พร้อมหวดเลยหารถไม่ได้ครับแซมแย่งได้มาคันหนึ่ง ลูกค้าก็ book มาเลยนะครับตอนแรกลูกค้าบอกว่าจะโอนวันรุ่งขึ้นได้ไหมผมพี่ผมบอกเลยแซมบอกเลยว่าไม่ทันแน่นอนครับ ให้โอนเลยก็โอนมาเลยนะครับยินดีด้วยเพราะว่าแซมดูรถให้แล้วนะเนี่ยหน้าเก่าๆอย่าว่าแต่หน้าเก่าๆเลยครับตอนนี้หน้าใหม่ก็โดนยกเหมือนกันนะ ยกเหมือนกันเลยนะครับผม เรียบร้อยเหมือนกันนี่ แบบนี้แบบนี้แต่ไม่ใช่คันนี้เช่นกันนะเดี๋ยวแซมหาให้ เนี่ยแบบนี้เลย ไม่ใช่คันนี้นะแต่แบบนี้ ปีสิบเก้า สี่หกเก้าทักมาเลยทักมาด่วนๆเลย ไททันปีสองพันสิบเก้านะครับเลขไมล์แสนหกแสนเจ็ดคันนี้นะ ราคาอยู่สี่แสนกว่าบาท นะครับ แล้วก็มีคันนี้สี่ประตูตัวเตี้ยปียี่สิบคันนี้รถน้ำมันหมด เลขไมล์คันนี้อยู่ แสน หนึ่งหมื่นสองพันหรือไงเนี่ยแหละ อ่ะ นี่ ยังว่างอยู่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันปียี่สิบนะราคาอยู่สี่ สี่ต้นต้นสี่หนึ่งหนึ่งหรือสี่หนึ่งเก้าเนี่ยประมาณนี้นะครับสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าไม่เกินนี้แหละปียี่สิบ นะคันนี้ว่างอยู่นะมันเพราะมันปียี่สิบแต่ถ้าปีสิบเก้านี่เราขายไม่ข้าม สี่แสนนะนี่ที่แซมบอกปรับสภาพจะเป็นแบบนี้หน้าตาแบบนี้เลยนี่ ปรับสภาพแล้วเห็นไหมลอกสติกเกอร์ ดูสวยเลย นี่คือปรับสภาพแล้วนะนี่แบบนี้ สวยไหมเนี่ย ลอกสติกเกอร์ละ สวยเลยปียี่สิบแบบนี้นะอันนี้คือปียี่สิบ ไม่ข้ามเลขสามนะครับผม มาเดี๋ยวเข้าในร่มบ้างดีกว่า อัลติสของแซมหนึ่งคันที่แซมเตรียมปล่อยวันเสาร์นี้ครับมาลืนคือคันนี้เลยครับ เลขไมล์หกหมื่น ลูกค้าติดตามแซมมานานจัดเลยนะครับ สวยมาก ไมล์หกหมื่นเท่านั้น ราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้ นี่นี่นี่ดู เตรียมส่งมอบแล้วแล้วเจอกันนะครับผมออนไลน์เช่นกันครับลูกค้าออนไลน์เช่นกันนะ อี สามห้าศูนย์ คันนี้ปีสิบแปดนะครับเลขไมล์ ห้าหมื่นแปดพัน ยังว่างอยู่นะครับ ราคา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับยังว่างอยู่นะ หมดแล้ว มาอีกคันหนึ่ง นะครับกลุ่มนี้คือกลุ่มที่จะนำไปปรับสภาพนะครับผม มีของแซมมีคันหนึ่งที่เตรียมนำไปปรับสภาพลูกค้าจากอ่า รู้สึกจะจากหาดใหญ่เลยในคันนี้หกแปดศูนย์แปดคันเนี้ย คันนี้เลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรนะครับ ลูกค้าก็จองออนไลน์มาเลยเตรียมนำไปปรับสภาพนะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นี่สนใจแบบนี้ทักมานะเดี๋ยวจัดให้ไม่ต้องห่วง เตรียมไปนำไปสภาพแล้วนะครับแล้วก็คันหนึ่งที่กลับมาแล้วลูกค้าแซมเองจากเชียงใหม่ คันนี้นะครับลูกค้าจากเชียงใหม่ ปรับสภาพแล้วเราเจอกันเดือนหน้าดู คันนี้ไม่น้อยสุดแล้วที่แซมได้มา สี่หมื่น จริงๆครับ สี่หมื่น ให้ดู ไม่ตั๋ว สี่หมื่นสามพัน กิโลเมตรเนี่ยเห็นไหม สี่หมื่นสามพัน กิโลเมตรจริงๆ นะครับผม โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับผมก็ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้แซมด้วยนะครับผมแซมถ้าเกิดแซมตอบไลน์ช้าหรือว่า ส่งรูปให้ช้าแซมขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าแซมทำงานคนเดียวนะไม่มีแอดมินมาคอยตรวจสอบมาคอยตอบให้นะครับผมราคาที่แซมแจ้งไปเป็นราคาอัปเดตณวันนี้วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนราคาล่าสุดของวันนี้นะ โอเคครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนแซมมาโดยตลอดนะ ไปแล้วครับทุกคนสวัสดีเด้อครับเด้อครับ